เราบัวแล้วก็
อืม อืม แล้วข้อแก
แล้วก็บัวนะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ เปลี่ยนบรรยากาศในการไปกินข้าว วันนี้ไปกินข้าวที่ร้านครับ บอกเลยว่าร้านนี้พิเศษ พิเศษได้ยังเยอะ <laughs> พิเศษได้เยอะมากครับ <coughs> ตัวอะโวคาโดครับผมครับ ตัวอะโวคาโดผมนี่ ดูแล้ว <coughs> เขาจะเอามาทำไมวะเนี่ย
อืมถือไว้
โอ้ต้นไม้ฉันนี่ไม่น่าโตแล้วกี่ปีก็เท่าเดิม
แล้วอยู่ถ้าคนอื่นเนี่ยรอดเหมือนกัน เธอบอกว่าไม่รอดแต่มันก็รอด
ดูแล้วไม่น่าดูแล้วไม่น่าดู
ฮะ
ดูแล้วไม่น่าดู อันนี้ก็เอ้ย ไผ่ครับไผ่นี่ตัดออกไป2ต้น ไว้เหลือต้นเลย4ต้น อันนี้ไม่ได้ใช้งานเลยครับ <coughs> เอาไว้ร่มรื่นเฉยๆครับ แต่น้องยังพอที่จะกินหน่อได้อยู่ ไปครับ โอ้ เขาปิดทางนี่หว่า ฉันจะไปยังไง โอ้ ทำไมต้นนี้สวยจัง มันคือสวยจัง เป็นคนดีเลย ไปดู เราจะปิดทางฉัน ฉันก็จะป่า โอ้โห เดี๋ยวบัว
นี่ไง ครับ
มา ไปฝั่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวงูฉกเอา วันนี้ ขับมอเตอร์ไซค์เยอะนะครับเดินมานี่ครับ <coughs> โอ้ โอ้โห รอสักเกี้ยงเลย โอ้โหแมลง ดูดิ
เดี๋ยวมันก็แตกกิ่งใหม่
อ๋อก็ไม่เหลือเลยอะ ทางนี้ยังไม่ได้ โอ้ยตาย ตายต้นไม้ฉัน ตายแน่นอน ทางนี้ยังไม่ได้ใช้ครับทางนี้ เอาไว้เราใช้ฤดูร้อนครับ <coughs> เพราะว่าถ้าฤดูฝนนี่เละแน่นอนตรงนี้ บ่อกบใช่ไหม เราจะไปกินข้าวมาที่นี่ครับมาที่นี่ นี่ รั้วของอีกหนึ่งหมู่บ้านครับ ฮัลโหล มีไหม ไม่มี เราต้องเดิน ไปค่อนข้างจะไกลครับผม คือหน้าครับผม เป็นไง <coughs> เดี๋ยวบรรยากาศบ้างครับ จริงๆวันนี้แม่ก็ทำข้าวนะแต่แม่ทำข้าวเป็นหน่อไม้ ผมเป็นคนที่กินหน่อไม้ไม่ได้ครับ <coughs> กินหน่อไม้นี่มันจะมีผลต่อระบบขับถ่ายผม ก็เลยต้องมากินที่นี่ดีกว่า <coughs> โอ้ ลำไย ลำไยครับลำไย ลำไยมีลูกแล้ว โอ้โห ได้เลยลำไย เดี๋ยว ร้านอยู่ตรงนั้นนะทุกคน ร้านอยู่ข้างล่างครับ ต่อไปนี้ถ้าสมมติว่าแม่มาที่บ้านเนี่ย จะมีร้านกับข้าวบริการอยู่ข้างล่างนะครับ
ไก่ปลาไก่ปลา
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูเราจะไป เพราะก็ เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนใจ
เราไม่เคยเปลี่ยนใจรักเดียวใจเดียว ไปมือไม่เคยเปลี่ยนใจ
ตะกุยาตะกุย
ครับ
ตะกุย
พิเศษใช่
กินกล้วยครับ
มีบริจาค
ไหม
ฮะ
ไปกินได้
พิเศษครับ
พิเศษ
สองเว้ย
มานี่ได้กินกล้วยฟรีนะได้กินกล้วยฟรีครับ ร้านนี้น่าจะอยู่คงอีกนานครับผมเดี๋ยวถ้าสมมติว่าต่อไปแฟนคลับมาเนี่ย ก็จะมากินร้านนี้ได้เลยครับ จะได้ไม่ต้องทำอาหารนะ ร้านนี้เขามีเขาเรียกนะลูกเขามา เขาเรียกนะพนักงานนี่จะพอดูชอบอยู่
อืม
เนี่ยดู
ดีแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวโดดก็พี่เหรอ โดดเถอะ เด็กดีครับ เด็กดีไม่ใส่รองเท้าครับ
มีลูกน้อง ถูให้เนาะ
เมนูมีอะไรอย่างครับ กับข้าวอยู่หน้าบ้านครับ ต่อไปนี่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงว่าต้องทำกับข้าวเองครับผม เจ๊เล็กบริการ เจ๊เล็กนี่เป็นคนใต้ครับ
อาหาร
คนใต้มาอยู่เหนือ
อาหารใต้
อาหารใต้มี อาหารใต้ไม่รู้มีเปล่าครับ เมนูอาหารอยู่นู่น
ปู 2 โล ปลาหมึกอ่ะ
โอเค เรากับข้าวฮะ เรากับข้าว กับข้าว ส่วนมันอ่อนเลย อ่อนเลย
แต่เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราดูได้เยอะเท่าไหร่ครับผม วันนั้นได้เยอะมาก แต่ว่านี่ได้เท่าเดิมหรือเปล่านะ เราดูว่ามาตรฐานของเจ๊เล็กมันจะเหมือนเดิมไหม จำเจ๊เล็กอยู่นะ เดี๋ยวรอดูกับข้าวครับ ครับ ตอนนี้กับข้าวมาแล้วครับ ใหญ่ไหมฮะ เดี๋ยวจะใช้อยู่ คนเยอะ อันนี้พิเศษนะ
พิเศษ พิเศษ
พิเศษนะ พิเศษหมดเลยนะ พิเศษหมด ตอนนี้กินได้สองคนนะครับ เยอะมาก จริง กินใส่เยอะมากครับ เดี๋ยวเป็นกะเพราหมูสับนะครับ นี่แบบเท่าไหร่นะ 35 เนาะ
50 บาท
50 บาท
พิเศษอะ
50 บาท อันนี้ 50 บาทครับ พิเศษ 50 บาท สองจานก็ 100 พอดีครับ โอเค
ก็บ่ามาบ้าบ่ามันจำเป็นอ่ะ
บรรยากาศครับ
แม่มากาคีโคตรอ่ะแต่เยอะแม่เลยคีวอร์ดแต่คุ้ม
จอพาดู
บ้านเนี่ยเยอะไม่ต้องไปไหน
เหลือนิดนึงครับก็เยอะไปหน่อย
จากว่าเลยมินเดอร์ดี
อร่อยมาก ก็อร่อยครับถือว่า100 บาทในกับข้าว2 จานนี้ราคาพิเศษนะครับโอเค ก็ถือว่าโอเคครับ <coughs> พอดีคุ้มอยู่ กินแบบกินไม่หมดอ่ะผมกินข้าวอย่างเดียวปกติผมกินข้าวเยอะมากนะ แต่มานี่กินไม่หมดครับ
เธอต้องฉลาดเธออย่าไปโง่เขานักนะ
ตอนนี้กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องถามนะครับผม หน้าอย่างนี้นี่ไม่ได้อาบน้ำแน่นอนครับ
หน้าก็ยังไม่ได้ล้าง
เดี๋ยวก็ไปล้างครับ นะครับรุ่นเราในรุ่นประหยัดน้ำครับ นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ตามครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ